นั้นเป็นเรื่องของผมนะครับ Striker นะครับวันนี้ผมจะทำอะไรนะ จะมารีวิว รีวิวนะครับไม่ใช่พรีวิว รีวิวเจ้านี่ครับ อ่า เครื่องตั้งสายกีตาร์ที่แบบ ผมว่ามันดีนะ คุ้มใช้คุ้ม เอ่อ ถ้าเป็นยี่ห้ออะ Agani LT สามหก เทพเมฟ ถ้าพูดถึงความเมฟนะครับ มันเมฟอะว่าเมฟอะ เมฟนะ เมฟเมฟผมว่าเมฟอะ เอาจริงผมว่าเมฟ จริงๆนะ ก็ ถือว่าคุ้มเลยแหละซื้อตัวนี้มา เนี่ย มันจะเป็นตอนแรกจะเป็นกีตาร์ เบส นี่คือตั้งสายนะ เอาใหม่ตั้งสายได้พวกกีตาร์ หกสาย เบสสี่สายห้าสายตั้งได้หมดครับ ไวโอลินสี่สาย อูคูเลเล่สี่สาย นี่จะเป็นคอร์ดอัตโนมัติก็คือ รวมพวกกีตาร์เบส ไวโอลินอูคูเลเล่น่ะ มีอยู่ในคอร์ดนี้หมด เพราะ สมมติเราดีดนะ มันก็จะ ปรากฏในคอร์ดนี้เลยเป็น F อะไรแบบนั้น แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า มันจะใช้คอร์ดธรรมดาได้ไหมเพราะผมยังไม่เคยลอง ตัวนี้ ผมก็เพิ่ง ตอนแรกผมซื้อมาตั้งนานแล้วด้วยแหละ ซื้อมาตั้งนานแล้วพอเสร็จ แม่ซื้อให้พอเสร็จก็ เล่นสักพักก็วันวันแรกก็เออนะครับเออเออ พอผ่านไปสองสัปดาห์ก็หายสองสามเดือนละ ก็เลยเพิ่งมาหาเจอก็เลย คึกแล้วก็เลยเอามารีวิวซะ ให้เข็ดไม่ใช่เข็ดสิ ก็เอามารีวิวให้ดูกัน นะ ก็ตัวนี้อยู่ที่ ไม่บอกราคาดีกว่า อ่านะ ซื้อดีๆการ์เด้น ใครอยู่ที่หาดใหญ่เดี๋ยวแป๊บ ใครอยู่ที่หาดใหญ่เดี๋ยวก็ นี่ไปเลยก็ เดี๋ยวทำคลิปหน้าดีกว่าเพราะ มันไม่รู้อยู่ไหนแล้ว ก็ ราคาก็ได้อยู่ ชื่อร้าน ชื่อร้านชื่อร้านว่ามอนเตอร์ อยู่ชั้นสี่ของลีการ์เด้น ชั้นสี่ มอนเตอร์มิวสิกอ่ะ อ่า ที่ถามพี่เลยว่ามีเครื่องตั้งสายกีตาร์ไหม แล้วก็เจ้าเนี่ย มันจะมีให้เลือกสีม่วง สีส้ม สีเขียว สีดำ ผมก็เลือกสีดำมาเพราะมันไม่ว่ะ ผมชอบสีดำอ่ะ ผมไม่ ผมเป็นคนไม่บริสุทธิ์อ่ะ ไม่ใช่ เนี่ยสีเนี่ยใส่เสร็จแล้วอ่ะ แล้วแต่คนชอบด้วย ว่าคนชอบสีอะไร ชอบสีม่วงก็เรื่องของคุณอะไรแบบนั้น คุณจะ คุณไม่จำเป็นต้องไปซื้อพวก เครื่องใส่แบบแพงมาก คุณซื้อตัวนี้มาก็ พอได้ใช้แล้วอ่ะ เออ ถามดิ ไม่ต้องจะไม่ต้องซื้อหกร้อยเจ็ดร้อยอ่ะ ซื้อตังๆอยู่คุณซื้อนี่อันเดียวก็ ไม่ใช้ได้หมดแล้วอ่ะ เออ ใช้ได้หมด นะ ก็ ตอนนี้ก็เงียบอยู่พูด อ่ะ ไหน เรามาลองดูแล้วกัน นั่นอีกเฟลแล้ว อ่ะ แล้วเอาใส่กันเลยก็ได้ อ่ะ ก็นะ เนี่ย จะเป็นสาย E อ่ะ หกก็จะเป็น E ขอแป๊บนะ โทษโทษ เนี่ยสายหกจะเป็น E อ่ะ อ่าสายเป็น E ห้าเป็น A อ่ะ นี่จะเป็น D สายสี่ สามจะเป็น G สองจะเป็น B หนึ่งจะเป็น E อ่ะ อ่า ลองดูนะ มันเมฟแล้วมันจะเป็นคล้ายๆเนี่ยหน้าจอมันจะเป็นเนี่ย เนี่ยจะเป็นสีเขียวขึ้น อะไรก็ได้ ก็ วันนี้ฝากก็ด้วยกันแล้วกัน อ่ะ ตัวนี้ถือว่าเทพอยู่ นะ ลองซื้อกันดู อ่ะ สงสัยอีกอยากรู้ราคาไง สามร้อยเก้าสิบ เทพอยู่ ว้าวว้าวโอเค ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอรีวิวเพียงแค่นี้แหละ โอเคสวัสดีครับ บ๊ายบายฝาก